สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำ แอปพลิเคชันนะครับหรือว่าโปรแกรมนะครับ WEBEX นะครับ WEBEX นะครับของ Cisco นะครับ ซึ่งเป็น ซอฟต์แวร์นะครับที่ใช้ในการ สร้างห้องนะครับสร้างห้องสนทนานะครับประชุม นะครับเหมือนกับโปรแกรม VRoom นะครับเหมือนกับโปรแกรม Zoom นะครับ ซึ่งเราสามารถนะครับใช้งาน ได้ ฟรีนะครับ ไม่จำกัดชั่วโมงนะครับแถมนะครับฟีเจอร์เด็ดนะครับก็ คือการแชร์หน้าจอนะครับ <coughs> คือการแชร์หน้าจอของเราเองนะครับบางครั้งถ้าเรามี สไลด์ในเรื่องของ PowerPoint นะครับหรือว่างานนำเสนอ เราก็สามารถนะครับแชร์หน้าจอ ของเราได้เลยนะครับ สำหรับคนที่เข้าดูก็สามารถนะครับ เข้าดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ของผมใช้Mac นะครับสำหรับใครที่ใช้ Windows ก็ดาวน์โหลด โปรแกรม WEBEX นะครับของ Windows มานะครับของผมเป็น Mac นะครับ ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับผมก็จะ เข้าสู่ระบบนะครับของผมนะครับ เมื่อเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะเป็นห้องแบบว่างเปล่านะครับ ผมก็ทำการ เชิญนะครับ เชิญเพื่อนนะครับ เข้ามาประชุมนะครับ ก็ กดไปที่ เดี๋ยวหาแป๊บนะครับ Start นะครับ มาแล้วนะครับ เปิด Start Meeting นะครับ มี Start Meeting นะครับจากนั้นนะครับก็ ทำการ เชิญนะครับเพื่อนเข้ามา ใน Meeting นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบทดสอบได้ยินไหมครับ
ครับผม
นะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะทำการนะครับแชร์ หน้าจอนะครับ แชร์หน้าจอ ของผมนะครับ ให้กับ อีกท่านนะครับได้ดูนะครับถ้าหากเรามีการประชุมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรามีสไลด์นะครับมี PowerPoint นะครับ เราก็ ใช้ตัวนี้นะครับนำเสนอได้นะครับ ก็ไปที่แชร์นะครับ จากนั้นนะครับเราต้องการจะแชร์ โปรแกรมอะไรนะครับ เราก็ สามารถแชร์ได้เลยนะครับอย่างเช่นผมจะแชร์ หน้าจอของผมนะครับผมก็เลือกไปที่หน้าจอนะครับ นะครับมาแล้วครับ อันนี้หน้าจอของผมนะครับ อย่างเช่นผมมีสไลด์ใช่ไหมครับ ผมมีสไลด์ผมก็คลิกนำเสนอสไลด์ของผมได้เลยนะครับ ผ่านหน้าจอ เดี๋ยวผมจะให้อีกท่านนะครับลองแชร์หน้าจอ นะครับให้ดูนะครับ
สองนะ
<laughs> รอแป๊บหนึ่งนะครับคอมช้านะครับ เห็นไหมครับ Keynote กำลังเด้งๆอยู่ครับ
โอ้นะ ครับ
โปรแกรมน่าจะ
ช้าหน่อยช้าหน่อย
หนักนะครับโปรแกรม Keynote
ช้าใช้เลย มาแล้ว
มาแล้วครับ อย่างเช่นผมจะนำเสนอวิจัยในชั้นเรียนนะครับ ให้กับ เพื่อนๆนะครับในที่ประชุมนะครับ ได้ดูนะครับเดี๋ยวผมจะ นำเสนอนะครับ วิจัยในชั้นเรียน เห็นไหมครับ
โอ เค
เห็นใช่ไหมครับ เห็นสไลด์ของผมใช่ไหมครับ
นะครับ
โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการนำเสนอนะครับ สไลด์นะครับให้กับเพื่อนๆได้ดูนะครับ โอเคนำเสนอสไลด์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับได้ แชร์หน้าจอของท่านนะครับ ให้ดูนะครับ ลองเปิดโปรแกรมอะไรก็ได้นะครับสอนผม
ผมไม่เปิดอะไรผมแสดงว่าตอนนี้ผมทำอะไรอยู่
ครับเปิดหน้าจอดูนะ
ให้ผมทำอะไรอยู่
เปิดหน้าจอให้ดูหน่อยครับ
นะครับ
แชร์หน้าจอให้ดูหน่อยครับ
เหรียญ อันนี้อะไรวะ มันไม่ยาก อันนี้ผม
อ่า
นะอันนี้เป็นขายข่าวอยู่นะฮะ
โอ้โห อ่า
ขายข่าวอยู่นะขายของ
เข้าเว็บดังเลยนะครับ
นี่เราขายของ เขาเป็นการศึกษาไทยนะครับเขาเป็นการศึกษาไทยนะฮะ
อ่า
ตอนนี้เราสามารถดูได้ทุกเว็บนะครับว่าทำอะไรเราทำอะไรอยู่นะ
อ่า
เรากำลังทำอะไรอยู่ ได้หมดนะฮะทำอะไร
อันนี้ก็คือ
เรื่อง ได้หมดนะครับ
อันนี้คือจุดเด่นนะครับของ WebEx นะครับที่เราต้องอยากจะนำเสนอนะครับ ให้ดูว่า ความสามารถมันสามารถแชร์หน้าจอนะครับ แชร์หน้าจอ ของเราเองนะครับ บางครั้งเราจะสอนโปรแกรมเพื่อน หรือว่าเราจะ นำเสนองานนะครับ ให้กับในที่ประชุมนะครับ นำเสนองานผ่านเครื่องเราได้เลยใช่ไหมครับ
นะครับผม
อ่า
เปิด YouTube เปิดคลิปเปิดสื่อการสอนเราไปได้เลยนะครับเปิดเราดูได้เลย
อ่า โอเคครับ โอเคครับ งั้นก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ขอ เดี๋ยว สำหรับคนที่ ใช้ Windows นะครับ โหลดตัวไหนครับ ลองเข้าลิงก์ให้ดูหน่อยครับ
ก็ เข้าไหนวะนี่กันนะ จะไปเชิญคุณที่ไหนวะเนี่ยกว่าจะเจอ เดี๋ยวสักครู่นะผม
WebEx WebEx Cisco WebEx
ไอ้ cisco นะไม่ใช่ cisco นะ
C
C C cisco WebEx
for Windows
อะไรไม่ใช่ใช้ตัวนี้จำผิดก็น่าจะเป็น ตัวนี้ มาที่น่าจะเป็นดาวน์โหลดนะฮะ
อ๋อ ดาวน์โหลด
นะครับ
อ่า
Windows นะครับ
ครับ
Windows ไปถึงจะเป็นนะครับ
ฮะ
64ก็ เป็น Windows 64ติดก็ตรงนี้32ก็ตรงนี้นะครับ
ติดตั้งยากไหมครับ
เอาไม่ยากครับแป๊บเดียวครับแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ
ถ้าเน็ตเราแรง
นี่จะแรงพอนะฮะจะแรงพอแป๊บนึงนะครับ อย่าลืมนะสมัครเสร็จแล้วอย่าลืมนะรหัสจำไม่ได้นะจำไม่ได้ยุ่งนะ <laughs> สมัครนะครับ
ขอดูไอคอนของ Cisco WebEx หน่อยครับ WebEx หน่อยครับ ขอดูไอคอนที่ Desktop หน่อยฮะ ไอคอนของ Windows เป็นไงฮะ
อย่างนี้ฮะนะครับ
มืดตึก
นี่ไม่เห็นหรอ
ไม่เห็นครับ
นะครับเป็นตัวสีอะไรนะเดี๋ยวนะ Go WebEx ตัวเป็นยังไง
อ๋อ อ๋อ
นี้ครับคล้ายๆอย่างนี้แต่เป็นสีเหลืองๆอะ
อ๋อ โอเคครับผม ยังไงก็ ลองไป ติดตั้งใช้งานก็ได้นะครับ สามารถแชร์หน้าจอแล้วก็ข้อดีนะครับ ไม่จำกัดชั่วโมงในการประชุมนะครับ WEBEX cisco นะครับ เป็นของบริษัท cisco นะครับ ก็ ลองไปใช้กันดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ เท่านี้ก่อนนะครับ <laughs> ขอแนะนำโปรแกรมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะมาแนะนำเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณครูไนท์ด้วยนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ ครับผม
ครับผม บ๊ายบาย
ครับผมครับ
ครับ นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ การนำเสนอ นะครับ WEBEX นะครับ เว็บประชุมออนไลน์นะครับ ไม่จำกัดชั่วโมง แล้วก็ แชร์หน้าจอของเราได้ด้วยนะครับ ก็ ลองไปติดตั้งใช้งานกันได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ อย่าลืม กดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้กับช่อง KCRIT นะครับ ช่อง IT นะครับ ของ คนไทยนะครับ จาก เว็บไซต์ครูเชียงราย .net นะครับ